ก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ในการกดลิงก์เพื่อที่จะเข้าไปทัก สั่งซื้อสินค้านะครับ วิดีโอล่าสุดที่เราดูนะครับ สมมติว่าลูกค้าชอบตัวนี้ นะครับ ถ้ากดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ได้เลย แล้วกดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งก็จะมีลิงก์ไลน์นะครับ ลิงก์เพจ แล้วก็ลิงก์ดูสินค้าอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ทักมาสั่งซื้อสินค้ากันได้นะครับผมส่วนอื่นๆก็มันจะมีอัปเดตอารมณ์อะไรอะไรบ้างนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ได้อัปเดตเลย เพราะว่า ไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ก็สามารถที่จะทักมาดูกันได้และดูสินค้าเผื่อมีตัวไหนลงไว้แล้วนะครับ และยังไม่รีวิวก็มีท่านจะได้รู้ก่อนคนอื่นนะครับผม โอเค ต่อไปก็ดูคลิปรีวิวกันได้เลย
โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะผมวันนี้อยู่กับเจ้าตัว blank gun ลูกโม่ Eco นะครับ ตัว 2.5 นิ้ว Viper สีบลอนด์เงินนะครับ ตัวนี้มือหนึ่งนะครับ ที่ผมเช็คราคาล่าสุด อันนี้ผมพูดราคาเผื่อใครไม่เคยตามข่าวเรื่อง blank gun ตอนยุคแรก ๆที่เข้ามานะครับ ราคาที่ผมเปิดเนี่ยคือตอนนี้คือ 7,900 สภาพมือหนึ่งเลย นะครับ 7,900 แถมลูก 10 นัดฟรีค่าส่งผู้ซื้อต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไปและใช้หน้าบัตรประชาชนในการซื้อนะครับ 7,900 นะครับ มือหนึ่งตอนนี้ 9,900 ผมพูดในยุคก่อนที่จะมีการปรับราคาขึ้นและงดนำเข้า ก็คือยุคนั้นน่ะ อันนี้คือเท่าราคามือหนึ่งณสมัยเกือบประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วนะครับ ก่อนจะมีข่าวเด็ก 14 เด็ก 14 ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็คือขยับมันจะขยับมาเรื่อยๆจาก 7 เอ้ยตอนแรกไม่ใช่ 7 ไม่ใช่ราคานี้จะถูก มันจะ drop มานี้หน่อยหนึ่งน่าจะถือ7,500 แล้วพอขยับมาขึ้นก็มาเป็น 7,900 แล้วขึ้นมาเป็น 8,500 ตอนนี้ขึ้นไปสุดทางแล้วครับ 9,900 นะฮะ ไปเช็คได้เลยครับ ราคานี้จริงแล้วขึ้นโซเอาหลายล้านแล้วเหมือนกัน นะครับ ก็บอกเลยว่า ขึ้นแบบกระฉูดเลยนะครับ ใครมีซื้อช่วงยุคนั้นอ่ะแล้วเก็บไว้ดีๆได้รับคือท่านซื้อแบบไม่ขาดทุน ไม่เจ็บตัวหนักเรียกไม่เจ็บตัวหนักแล้วกัน นะครับ แต่ถ้าแบบ เพิ่งซื้อนะตอนนี้บอกเลยว่ากากเลือดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าราคามันโหดมากนะครับ ตอนนี้ใครอย่างที่ผมบอกว่าใครที่คิดจะเก็บก็อยากให้เก็บนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าช่วงนี้อัปเดต blank gun เหมือนจะไม่ค่อยมีเข้ามาใหม่แล้วนะครับ แต่เรื่องลูก blank gun รู้สึกจะมีเรื่อยๆนะครับ แต่ลูกปลอกเงินเริ่มหาไม่ได้แล้ว แต่ลูกปลอกทองยังมีเยอะอยู่ นะครับ ก็เลยให้รอติดตามกันดูเรื่องอัปเดต blank gun ผมก็พยายามตามข่าวแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างบวกกับ ป่วยไป2 วัน นะที่เห็นผมไม่ได้อัพคลิปนะครับ <laughs> เปื่อยนะครับ เปื่อยนะครับผมก็เลยวันนี้ก็มาถ่ายคลิป แต่ก็ยังแน่นๆจมูกอยู่นิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรแต่ไม่รู้จะป่วยซ้ำหรือเปล่านะเพราะวันนี้ถ่ายคลิปก็เยอะอยู่นะครับ <laughs> อ่ะเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องมาก็มีตัวปืนนะครับ นะ แล้วก็ข้างล่างก็เป็น โปรชัวนะครับโอ้อยู่ครบเลยนะครับโปรชัวกับคู่มือนะครับอยู่ครบอยู่ครบนะ อ่ะมาดูกันนะครับ สภาพปืนยังดีอยู่นะครับมีแค่รอยเขม่านะครับผมเดี๋ยวมาล้างกันให้ดูนะครับ จุกยังอยู่นะเป็นจุกอันแบบนี้ปกติจะมีจุกอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้เขาออกมันก็จะมีแกนอยู่ดีนะครับแกนขวางนะก็ไม่สามารถไปแปลงได้อยู่แล้วนะครับปกติมันจะมีเหมือนแผ่นจุกเล็กๆอันหนึ่งนะครับแต่นี้เขาออกไปนะครับแต่ก็เจอแกนเหล็กอยู่ดี <laughs> นะครับอันนี้ก็คือโม่ของเขานะครับ ปึ๊บ ตรงนี้เป็นฝั่งโลโก้ Smith and Wesson นะครับผมอันนี้เป็น Number Ekol Viper 2.5 นะครับสีบรอนซ์เงิน Smith Caliber 9 มม PAK นะครับฝั่งนี้ก็จุด38 Smith and Wesson SL SPL นะครับสภาพปืนถือว่าสวยงามนะครับไม่ได้แทบเรียกว่าปืนแทบจะเก็บเลยมั้งนะครับไม่เลอะไม่อะไรเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีรอยเขม่าตอนที่ผมลองเอาซิลิโคนฉีดไล่ดูรอบแรกนะครับแต่ก็มีเขม่าบ้างเล็กน้อยเพราะว่าปืนก็อาจจะมียิงมาบ้างแต่ไม่ได้ล้างมานะครับ มา ฉีดซิลิโคนกันสักหน่อย นะครับ ไอหัวผมหายไปไหนไม่รู้ไม่เป็นไรก็ฉีดได้ ไล่ไปเลยนะครับ ต้องฉีดให้หมดครับทั้งช่องโม่ทั้งลำกล้องต่างๆให้พวกสิ่งสกปรกมันออกเพราะว่า กันสนิมกัน พวกอะไรไฟอุดแต่จริงๆพวกลูกโม่เนี่ยระบบไม่ค่อยมีปัญหาเท่าพวกแมกกาซีนนะครับก็ นั่นแหละข้อดีคือมัน ระบบไม่ได้ยุ่งยากมากแต่ ลูกโม่จะมีปัญหาอย่างหนึ่งที่เหมือนกันเลยเนี่ยของ Eco ที่ใครเล่นอยู่ก็จะรู้ดีว่าปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ก็คือตัว double หรือ ไกเขาเนี่ยชอบหักนะครับ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนเป็นเหล็กมันก็หลายตังค์ทางเดียวก็คือถ้าจะให้มันอยู่กับเราได้นานอย่างที่ผมบอกว่าสรุปแล้ว BB กันหรือ blank gun เนี่ยสรุปสุดท้ายแล้วก็ไม่พ้นสารหล่อลื่นนะครับการที่เราลงสารหล่อลื่นมันก็ช่วยเรื่องอะไรคือ1ยืดอายุการใช้งานของวัสดุ2ก็คือเพิ่มอัตราการหล่อลื่นของชิ้นส่วนที่มันต้องสัมผัสกันมากขึ้นนะครับ3ก็คือช่วยความชุ่มชื่นของวัสดุนะครับก็คือให้ผิวมันเนี่ยมีน้ำมันบ้างมีชั้นฟิล์มเพื่อที่จะลดอัตราการเสียดสีกันออกไปนะครับผมพูดวนหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าจะมีประมาณ3ข้อนี้แหละนะครับฉีดซิลิโคนลงไปเลย วิธีที่ผมสอนเนี่ยคือเป็นวิธีเด็กขี้เกียจนะครับ อย่างน้อยเนี่ยท่านพกซิลิโคนไว้สักกระป๋องนึง เนี่ยท่านก็ฉีดอัดไปเลยแบบนี้ปกติมันจะมีหัวไอ้นั่นผมหลุดหายไปไหนไม่รู้ นะครับไม่เป็นไรหรอกแล้วก็ฉีดอัดไปแบบนี้ไล่ให้คราบดำๆที่มันอยู่ด้านในเนี่ยให้มันฟุ้งออกมาเลย คือไอ้กระป๋องแบบเนี้ยมันไม่กี่ร้อยนะครับซื้อไปเถอะ นะแล้วก็ฉีดล้างมันบ้างนะครับพอฉีดล้างเสร็จปุ๊บด้วยความตอนนี้ไอ้ตัวกันชิวผมมันหมดไปแล้ว นะครับสั่งไปแล้วยังไม่มานะครับ ก็เลยให้ผมใช้ซิลิโคนเหลวนะครับซึ่งซิลิโคนเหลวพวกเนี้ยที่ผมสั่งมาเป็นส่วนผสมของพวกปืนบีบีกันก็ใช้กับ blank gun ได้นะครับแต่อย่างเดียวคือมันไม่ได้กันสนิม นะครับแต่ก็ช่วยสารหล่อลื่นได้ดีเหมือนกันนะแต่ถ้าดีก็คือซื้อกันชิวนะครับผมสั่งไปแล้วยังไม่มานะครับก็หยอดลงไปเลยนะครับ เนี่ยหยอดไปเลยไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ ท่านกลัวเปลืองอ่ะบอกไว้เถอะว่า เลือกระหว่างเอาระหว่างปืนพังกับเปลืองสารหล่อลื่นท่านเลือกแบบไหน นะเลือกเอา ซ่อมมันแพงกว่าดูแลนะผมบอกก่อน นะครับซ่อมเนี่ยแพงมากกว่าดูแลอีกนะ ซิลิโคนสเปรย์อ่ะ ผมขายอยู่120 บาทนะ แลกกับ ท่านต้องเปลี่ยนอะไรเป็นชิ้นชิ้นนึงเป็นพันสองพันอย่างเงี้ยท่านว่าคุ้มไหมอ่ะ ไม่คุ้ม นะครับ อย่าไปกลัวเปลืองเวลาผมชโลมปืนอย่างเงี้ยผมเคยเห็นท่านเคยเห็นผมกลัวเปลืองไหมก็ไม่อะ ปืนลูกค้าผมก็นึกไว้เสมอว่าปืนลูกค้าก็เหมือนปืนผมอะปืนขายก็เหมือนปืนผมอะผมก็ดูแลให้มันดีที่สุดแล้วผมมี service ตลอดนะครับก็คือถ้าท่านดูแลดีมันก็อยู่เราได้นานนะครับแล้วก็อย่าลืมนะ blank gun สำคัญที่สุดตรงที่ว่าเขามีเขม่าค่อนข้างเยอะท่านต้องล้างไม่งั้นนะโอ้โหเรียบร้อยครับพังไวมากนะครับอันนี้บอก blank gun มันเป็นอุปกรณ์อะไรที่พังค่อนข้างไวถ้าเราไม่ดูแลดีถ้าเราดูแลไม่ดี นะครับผมเป็นคนที่ไม่ได้กลัวเปลืองอยู่แล้วผมเต็มที่เวลาจะล้างจะอะไรเนี่ยผมเอาให้แม่งเยิ้มลงมาข้างล่างเลยเห็นไหมเนี่ยที่โคนผมเยิ้มลงมาข้างล่างแล้วเนี่ย นะครับเอาให้เยิ้มไปเลยไม่ต้องกลัว ดีกว่าปืนพังเชื่อผมนะครับ เพราะปืนพังแล้วท่านจะมาแบบโอ้โห รู้งี้น่าจะดูแลตั้งแต่ทีแรกจะได้ไม่พังไว อย่าใช้คำว่ารู้งี้ครับดูแลมาซะก่อน ก่อนที่ใช้คำว่ารู้งี้นะครับถ้ารู้งี้ปุ๊บนั่นคือพังแล้วนะครับ อะไรบีบีกันแบงก์กันยังไม่ถูกนะผมบอกก่อนนะ เราพูดกันตามสัจจะความจริงนะครับว่าซ่อมทีก็น้ำตาตกอ่ะบางคนพอพังแล้วไม่กล้าซ่อมเลยครับพอรู้ราคาอะไร นะฮะแทบจะ โอ้โหรู้งี้ว่ะน่าจะดูแลมันสักหน่อยมันจะได้ไม่พังไวอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ อย่าใช้คำว่ารู้งี้ครับดูแลเลยนะครับ พอท่านใช้คำว่ารู้งี้เมื่อไหร่ก็นั่นคือ ชะตากรรมนั้น เรียบร้อยฮะ อ่ะ เช็ดส่วนเกินออกนะครับ ก็ลงไปครับจระบีขาวก็ได้ซิลิโคนก็ได้นะครับได้หมดนะครับผม แต่ซิลิโคนเหลวตอนนี้สูตรใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ กำลังรอผลนะครับ ผลที่ผมลองเองนะครับตอนนี้ใครส่งซ่อมใช้สูตรนั้นหมดเลยนะเดี๋ยวรอดู complain จากลูกค้าอีกที แต่ลองผสมไปแล้วนะครับ ถ้ามันระเหยช้าเท่าจระบีขาวนะบอกเลยว่าแล้วเอ้ยไม่ใช่ระเหยช้าระเหยมันพอๆกันอยู่แล้วแต่ผมว่าถ้ามันลื่นพอจระบีขาวนะบอกเลยว่าแม่งคือ the best เลย เพราะว่าตัวก๊อก26ตัวมารุอิวันนี้เพิ่งขายไปนะครับซึ่งตัวนั้นอ่ะถ้าใครอยู่กับผมนานๆจะเห็นมันวนอยู่ประมาณ3 4 รอบ 5 รอบแล้วปะไม่แน่ใจผมเองก็ลืมแล้วเพราะว่าลงขายไว้นานมากนะครับก็อยู่ผมนานผมถอดสไลด์เช็คล่าสุดคือจระบีขาวยังเยอะแหละ <laughs> คือนานมากนะครับจระบีขาวคือมันระเหยช้ามากนะครับแต่ซิลิโคนเหลวอ่ะผมว่ามันยังเร็วไปหน่อยในความรู้สึกผมว่ามันระเหยเร็วไปแต่ผมว่ามันก็โอเคมันไม่ดูไม่เลอะนะครับ แต่ผมก็ยังแบบสูตรผมที่ใช้สูตรที่ผมคิดล่าสุดก็คือกำลังเอาชัวร์ก่อนผมไม่แน่ใจนะครับแต่ต้องทดลองกันอีกเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะผ่านเอาชัวร์เพราะว่ารีบออก product ไปผสมเองอะไรเองผมกลัวพลาดนะครับไม่กล้าเนาะด้วยความที่เป็นช่างผมก็เลยคิดว่าลองสูตรก่อนนะครับ โอเคอ่ะนี่ก็เรียบร้อยนะครับ สำคัญนะครับ BB กัน blank gun เนาะถ้าเราหมั่นล้างทำความสะอาดมันก็จะได้ไม่พังไวแต่ถ้าเรามัวแต่งกสารหล่อลื่นหรือขี้เกียจทำความสะอาดนะครับผมบอกเลยว่า ชิบหายแน่นอนนะครับ อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวเปลืองนะครับกลัวพังดีกว่านะ พังขึ้นมานี่งามเชียว <laughs> นะโอเคประมาณนี้ต่อไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ
โอเคมาทดสอบยิงเจ้าตัวลูกโม่ Ekol Viper นะครับ นะสภาพดีมากนะครับ ด้วยลูก blank gun นะครับเป็นลูกโอคุซานไม่ใช่ลูกแบบสำหรับลูกไอ้ลูกโม่อะ มันจะใช้ตัวจานดันไม่ได้ถ้าเป็นลูกแบบลูกโม่เลยจะเป็นจานดันได้นะครับใส่ไปทั้งหมด4นัดครับ double 2 single 2นะครับมา test ดูแต่อีกอันนึงเป็นลูกเก่าผมไปค้นเจอไม่รู้ว่าจะลั่นได้หรือเปล่านะอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันเดี๋ยวมา test ระบบกันเลย นะครับ อ่ะ เป็นซิงเกิลก่อนนะครับ ยิงได้ทุกนัดนะครับ <coughs> โอ้ย ควันท่วมนะครับผมอ่ะ ออกนัดนะครับแล้วก็เทลูกออกได้เลยนะ นี่ นะครับ โอ้ยควัน นะยิงได้ปกตินะครับลูกยิงหมดทุกนัดโม่หมุนปกตินะครับผมไม่มีปัญหานะครับลูกโม่ blank gun เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องวิ่งเก็บเรียกว่าเวลาปอก ยิงเสร็จแล้วไม่ต้องเก็บปลอกนะครับเพราะปลอกอยู่ในโม่แล้วก็เวลาล้างทำความสะอาดเนี่ยล้างค่อนข้างง่ายนะครับวิธีรีตองไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะนะครับหลักๆก็คือสารหล่อลื่นนะครับสำคัญมากสำหรับพวกลูกโม่เพราะว่า
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับลูกโม่ผมเล่าให้แล้วต้นคลิปนะครับว่ามันเป็นที่อะไรนะครับเราก็มีหน้าที่แค่ช่วยยืดอายุมันออกไปอย่าลืมนะครับสารหล่อลื่นสำคัญมากสำหรับ blank gun เพราะว่าแล้วก็เรื่องล้างอีกนะครับอย่าเขาเรียกอะไรอย่ากลัวเปลืองน้ำยาหล่อลื่น ล้างสิ่งสกปรกแนะนำว่าเอาซิลิโคนล้างก่อนนะครับแล้วก็ใช้เจ้าตัวโซเนกก็ได้หรือน้ำมันล้างปืนก็ได้นะครับในการลงเคลือบอีกชั้นหนึ่งนะครับผมแต่แนะนำว่าให้ใช้เป็น สารหล่อลื่นที่ทนความร้อนได้สูงเช่นพวก น้ำยาล้างปืนจริงก็ได้บางชนิดนะครับแต่ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นพวกสารหล่อลื่นที่ลื่นมากๆนะครับเป็นซิลิโคนเหลวก็ได้อย่างที่ผมใช้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวไอ้กับ กันชิวก็ได้แต่พอดีกันชิวผมหมดช่วงนี้สั่งมาแล้วของยังไม่มานะครับก็เลยใช้ซิลิโคนเหลวไปได้นะครับเพราะว่ามันลื่นและทนความร้อนได้สูงนะครับนะ โอเคเนาะนะครับ ประมาณนี้ปึ๊บ นะท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ @bkairsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ